คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนหาเงินได้เรื่อยๆ แต่ไม่เคยรวย ในขณะที่บางคนดูไม่ได้เก่งกว่า แต่เงินกลับไหลเข้ามาไม่หยุด ปัญหาอาจไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่ความรู้ และไม่ใช่โชค แต่อยู่ที่วิธีคิดเรื่องเงินที่ฝังอยู่ในหัวคุณ คลิปนี้จะพาคุณไปถอดรหัสว่า ความคิดแบบไหนดึงเงินเข้ามา และความคิดแบบไหนกำลังผลักความมั่งคั่งออกจากชีวิตคุณเงียบๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตการเงินคุณไว้จริง ๆ ไปเริ่มกันตอนนี้เลยครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนหาเงินได้เรื่อยๆ แต่ไม่เคยรวย ในขณะที่บางคนดูไม่ได้เก่งกว่า แต่เงินกลับไหลเข้ามาไม่หยุด ปัญหาอาจไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่ความรู้ และไม่ใช่โชค แต่อยู่ที่วิธีคิดเรื่องเงินที่ฝังอยู่ในหัวคุณ คลิปนี้จะพาคุณไปถอดรหัสว่า ความคิดแบบไหนดึงเงินเข้ามา และความคิดแบบไหนกำลังผลักความมั่งคั่งออกจากชีวิตคุณเงียบๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตการเงินคุณไว้จริง ๆ ไปเริ่มกันตอนนี้เลยครับ
บทที่ หนึ่ง แบบแผนการเงิน รากฐานของความมั่งคั่ง บทที่ หนึ่ง เปิดประเด็นด้วยความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า ชีวิตการเงินของคุณคือผลสะท้อนจากวิธีคิดเรื่องเงินที่ฝังอยู่ในหัว ไม่ใช่จากความรู้ด้านการลงทุน ไม่ใช่โชค และไม่ใช่โอกาสเพียงอย่างเดียว มนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าแบบแผนการเงิน ซึ่งถูกหล่อหลอมขึ้นตั้งแต่วัยเด็ก จากคำพูดของพ่อแม่ สภาพแวดล้อม และประสบการณ์ที่เราเคยมีเกี่ยวกับเงิน แบบแผนนี้ทำหน้าที่เหมือนโปรแกรมล่องหน คอยกำหนดการตัดสินใจทางการเงินของเรา ตั้งแต่การหาเงิน การใช้เงิน ไปจนถึงการเก็บเงินและการลงทุน โดยที่หลายครั้งเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บทนี้อธิบายว่า ต่อให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าแบบแผนการเงินยังเหมือนเดิม ชีวิตการเงินก็จะค่อยๆ ถูกดึงกลับไปอยู่ในระดับเดิมเสมอ นี่คือเหตุผลที่บางคนหาเงินเก่ง แต่เก็บไม่อยู่ บางคนได้โอกาสใหญ่แต่กลับทำพลาด และบางคนมีเงินเข้ามา แต่รู้สึกอึดอัด กระวนกระวาย จนเผลอทำเงินหายไปเอง เพราะลึกๆแล้ว สมองกำลังพยายามรักษาระดับชีวิตที่คุ้นเคย บทที่หนึ่งชวนให้เราหยุดถามคำถามแบบเดิมๆ เช่น ฉันควรลงทุนอะไรดี ฉันจะหาเงินเพิ่มได้อย่างไร แล้วเปลี่ยนมาเป็นคำถามที่สำคัญกว่า ฉันกำลังคิดเรื่องเงินแบบไหนอยู่ เพราะวิธีคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกผลลัพธ์ คนที่มีแบบแผนการเงินแบบคนรวย จะรู้สึกว่าการมีเงินเป็นเรื่องปกติ กล้ารับผิดชอบ กล้าตัดสินใจ และมองเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่า ในขณะที่คนที่มีแบบแผนแบบคนจน มักรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมีเงินมาก กลัวผิดพลาด กลัวสูญเสีย และเผลอจำกัดตัวเองโดยไม่รู้ว่ากำลังทำอยู่ บทนี้จึงไม่ได้สอนเทคนิคการเงิน ไม่ได้พูดถึงการลงทุนหรือการทำธุรกิจ แต่มันวางรากฐานที่สำคัญที่สุดก่อนทุกอย่าง นั่นคือการตระหนักรู้ว่า ถ้าอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ ต้องเริ่มจากเปลี่ยนโปรแกรมในหัว อดีตอาจเป็นคนเขียนแบบแผนนี้ แต่ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณเลือกได้ว่าจะใช้มันต่อไป หรือจะเขียนมันใหม่ด้วยตัวเอง บทที่หนึ่งปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ล่า แต่มันคือสิ่งที่ตอบสนองต่อวิธีคิดและตัวตนของคุณ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนตัวตนทางการเงิน เงินจะเริ่มตอบสนองในแบบที่แตกต่างออกไป และนี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเปลี่ยนชีวิตทางการเงินจากข้างในก่อนข้างนอก
บทที่ สอง ความคิดสร้างผลลัพธ์ กฎเหล็กของชีวิตการเงิน บทที่ สอง ต่อยอดจากบทแรกด้วยกฎสำคัญข้อหนึ่งว่า ความคิดเท่ากับการกระทำเท่ากับผลลัพธ์ และถ้าผลลัพธ์ทางการเงินในชีวิตคุณยังไม่เปลี่ยน นั่นหมายความว่า ความคิดต้นทางยังเหมือนเดิม คนจำนวนมากพยายามแก้ปัญหาการเงินที่ปลายเหตุ เช่น ทำงานหนักขึ้น หางานเสริม ลงทุนตามกระแส แต่ละเลยจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คือวิธีคิดเกี่ยวกับเงินของตัวเอง บทนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความคิดไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่มันกำหนดการตัดสินใจในชีวิตประจำวันทั้งหมด ตั้งแต่ว่า คุณกล้ารับโอกาสหรือไม่ คุณกล้าเสี่ยงแค่ไหน คุณจัดการเงินอย่างมีสติ หรือปล่อยตามอารมณ์ ความคิดที่แตกต่างนำไปสู่การกระทำที่แตกต่าง และสุดท้ายผลลัพธ์ก็แตกต่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทที่ สอง เปรียบเทียบให้เห็นว่า เมื่อคนหนึ่งคิดว่า เงินหายาก เขาจะระวัง กลัว และไม่กล้าลอง แต่เมื่ออีกคนคิดว่า เงินคือผลตอบแทนของคุณค่า เขาจะมองหาโอกาสในการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองเสมอ ทั้งสองอาจเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน แต่ปลายทางจะไม่เหมือนกันเลย หนังสือบทนี้ยังอธิบายว่า ความคิดหลายอย่างที่เรามีไม่ได้เกิดจากการคิดเอง แต่ถูกซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว จากคำพูดของคนรอบข้าง สังคม และประสบการณ์ในอดีต ถ้าคุณเคยได้ยินประโยคอย่าง คนรวยเห็นแก่ตัว เงินทำให้คนเปลี่ยน มีเงินมากก็มีปัญหามาก ความคิดเหล่านี้อาจฝังลึก จนเมื่อมีโอกาสทางการเงินเข้ามา คุณเผลอปฏิเสธมันเอง ทั้งที่ไม่รู้ตัว บทที่สองจึงเน้นย้ำว่า ถ้าคุณไม่เลือกตรวจสอบความคิดของตัวเอง ความคิดเหล่านั้นจะเป็นคนเลือกชีวิตให้คุณ อีกประเด็นสำคัญในบทนี้คือ สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายตัวขึ้น ถ้าคุณโฟกัสที่ความเสี่ยง คุณจะเห็นแต่เหตุผลที่ไม่ควรทำ ถ้าคุณโฟกัสที่โอกาส คุณจะเริ่มเห็นทางเลือกใหม่ๆ แม้ในสถานการณ์เดียวกัน บทนี้ไม่ได้บอกให้มองโลกสวย แต่บอกให้คุณเลือกกรอบความคิดที่พาคุณไปข้างหน้า ไม่ใช่กรอบที่ทำให้คุณหยุดอยู่กับที่ บทที่สองปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า ชีวิตการเงินของคุณจะไม่เติบโตเกินกรอบความคิดที่คุณยอมรับ ถ้าคุณอยากเห็นผลลัพธ์ใหม่ คุณต้องยอมคิดในแบบที่ไม่คุ้นเคย และกล้าท้าทายความเชื่อเดิมที่เคยฉุดคุณไว้
บทที่ สาม ความรับผิดชอบคือกุญแจของอิสรภาพทางการเงิน บทที่ สาม พูดถึงการเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากผู้รอคอยเป็นผู้สร้างผลลัพธ์ และย้ำชัดว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นจากความรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตการเงินของตัวเอง คนจำนวนมากติดกับดักความคิดว่า เงินขึ้นอยู่กับโชค เศรษฐกิจ นายจ้าง หรือสังคม เมื่อเกิดปัญหาก็โทษสิ่งเหล่านั้นทันที แต่การโทษคือการยกอำนาจชีวิตให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว บทนี้ชี้ให้เห็นว่า ทันทีที่คุณโทษปัจจัยภายนอก คุณจะหมดสิทธิ์ควบคุมผลลัพธ์ เพราะคุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ ในทางกลับกัน คนที่รับผิดชอบชีวิตการเงินของตัวเอง จะตั้งคำถามต่างออกไป เช่น ฉันควบคุมอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ ฉันควรปรับตัวตรงไหน ฉันต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม คำถามเหล่านี้ทำให้เขายังมีทางเลือก แม้ในสถานการณ์ที่ยาก บทที่ สาม ยังเน้นว่าการรับผิดชอบไม่ได้หมายถึงการโทษตัวเอง แต่หมายถึงการยอมรับว่าผลลัพธ์ในชีวิตคือสิ่งที่เรามีส่วนสร้างขึ้นมา เมื่อคุณยอมรับจุดนี้ คุณจะหยุดรอความช่วยเหลือ และเริ่มลงมือสร้างทางออกด้วยตัวเอง อีกแนวคิดสำคัญในบทนี้คือ คนรวยคิดแบบ ฉันสร้างชีวิตนี้ ไม่ใช่ ชีวิตเกิดขึ้นกับฉัน กรอบความคิดนี้ทำให้คนรวย กล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยงอย่างมีสติ และไม่ยอมเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ในขณะที่คนที่ไม่รับผิดชอบ มักติดอยู่กับการบ่น การรอ และการหวังว่าอะไรบางอย่างจะเปลี่ยนเอง บทนี้ยังเตือนว่า ถ้าคุณไม่รับผิดชอบเรื่องเงินของตัวเอง คุณจะฝากอนาคตไว้กับคนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ลูกค้า หรือระบบเศรษฐกิจ บทที่ สาม ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า อิสรภาพทางการเงิน เริ่มต้นในวันที่คุณเลิกโทษ และเลือกจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองทั้งหมด เมื่อคุณรับผิดชอบ คุณจะเริ่มมองเห็นพลังของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บทที่ สี่ เป้าหมายที่คุณตั้ง สะท้อนตัวตนทางการเงินของคุณ บทที่ สี่ ชวนให้เรามองเป้าหมายทางการเงินในมุมที่ลึกกว่าตัวเลข ไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากมีเงินเท่าไหร่ แต่คือคุณอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนแบบไหน คนจำนวนมากตั้งเป้าเพียง ขอแค่ไม่ลำบาก ขอพออยู่พอกิน โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังตั้งเพดานชีวิตให้ต่ำกว่าศักยภาพจริง บทนี้ชี้ให้เห็นว่า เป้าหมายเล็กๆ ไม่ได้อันตรายเพราะมันเล็ก แต่อันตรายเพราะมันฝึกสมองให้คุ้นเคยกับความพอดี และเมื่อสมองคุ้นกับความพอดี มันจะต่อต้านทุกโอกาสที่ใหญ่กว่านั้น ในทางกลับกัน คนที่ตั้งเป้ารวยอย่างชัดเจน ไม่ได้หมายความว่าโลภ แต่หมายถึงเขายอมรับว่าตัวเองสามารถสร้างคุณค่าได้มาก และกล้ารับผลลัพธ์ที่มากขึ้นตามไปด้วย บทที่ สี่ เน้นว่า รายได้ของคุณจะไม่สูงกว่าระดับคุณค่าที่คุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควร ถ้าลึกๆคุณเชื่อว่า เงินมากเท่ากับอันตราย รวยเท่ากับไม่น่าคบ ฉันไม่เหมาะกับความมั่งคั่ง ต่อให้โอกาสเข้ามา คุณก็จะผลักมันออกไปเองโดยไม่รู้ตัว อีกประเด็นสำคัญคือ การตั้งเป้าหมายที่ชัด ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่ต้องรู้ว่ารวยเพื่ออะไร และพร้อมรับผิดชอบอะไรบ้าง เป้าหมายที่ไม่ชัดทำให้การตัดสินใจไม่ชัด และสุดท้ายชีวิตการเงินก็ลอยไปตามสถานการณ์ บทนี้ยังเตือนว่า ถ้าคุณตั้งเป้าให้พอใจคนอื่น เช่น ครอบครัว สังคม หรือความคาดหวังรอบตัว คุณจะไม่มีวันรู้ว่าศักยภาพจริงของคุณอยู่ตรงไหน เพราะเป้าหมายที่ทรงพลังต้องเป็นเป้าหมายที่คุณเลือกเอง ไม่ใช่เป้าหมายที่คุณยืมมาจากใคร บทที่สี่ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า ถ้าคุณอยากได้ชีวิตการเงินที่ใหญ่ขึ้น คุณต้องกล้าเป็นคนที่ใหญ่ขึ้นก่อนในความคิด การตั้งเป้าหมายจึงไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นการประกาศกับตัวเองว่า คุณจะไม่ใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพที่คุณมี
บทที่ ห้า พาเราเข้าใจความแตกต่างสำคัญระหว่างคนที่สร้างความมั่งคั่งได้ กับคนที่ติดอยู่กับปัญหาทางการเงินซ้ำๆ ความแตกต่างนั้นไม่ใช่ความฉลาด ไม่ใช่การศึกษา แต่คือจุดโฟกัสของความคิด คนจำนวนมากใช้พลังสมองไปกับการคิดว่า มันเสี่ยงเกินไป ฉันยังไม่พร้อม ถ้าพลาดจะทำยังไง ความคิดเหล่านี้อาจฟังดูรอบคอบ แต่ถ้ามันเกิดซ้ำๆ มันจะกลายเป็นกรอบที่ขังคุณไว้กับที่ บทนี้ชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายตัวขึ้น ถ้าคุณโฟกัสปัญหา สมองจะมองเห็นแต่เหตุผลที่ไม่ควรทำ แต่ถ้าคุณโฟกัสโอกาส สมองจะเริ่มมองหาวิธีทำให้เป็นไปได้ คนรวยไม่ได้มองโลกสวย พวกเขาเห็นปัญหาเหมือนกัน แต่เลือกถามคำถามต่างออกไป เช่น โอกาสซ่อนอยู่ตรงไหน ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง จะปรับเกมยังไงให้ได้เปรียบขึ้น คำถามแบบนี้เปลี่ยนพลังของปัญหาให้กลายเป็นเชื้อเพลิงของการเติบโต บทที่ ห้า ยังเตือนว่า การจมอยู่กับปัญหาทำให้คุณรู้สึกยุ่งตลอดเวลา แต่ไม่ค่อยได้ขยับไปไหนจริง ๆ ในขณะที่การโฟกัสโอกาสอาจดูเสี่ยง แต่พาคุณออกจากวงจรเดิม และเปิดประตูสู่ผลลัพธ์ใหม่ อีกประเด็นสำคัญคือ คนรวยยอมรับว่าการเติบโตต้องมาพร้อมความไม่แน่นอน พวกเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อม แต่เริ่มจากสิ่งที่มีแล้วปรับไปตามทาง บทนี้ไม่ได้บอกให้คุณกระโดดโดยไม่คิด แต่สอนให้คุณคิดในแบบที่พาคุณไปข้างหน้า ไม่ใช่คิดในแบบที่ทำให้คุณหยุดนิ่ง บทที่ ห้า ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า ปัญหาจะไม่หายไปเอง แต่โอกาสจะมองไม่เห็นถ้าคุณเอาแต่จ้องปัญหา เมื่อคุณเปลี่ยนจุดโฟกัส ชีวิตการเงินของคุณก็จะเริ่มเปิดพื้นที่ใหม่ ให้คุณเติบโตได้มากขึ้น
บทที่ หก คนรวยเลือกเติบโต ไม่ใช่เลือกความสบาย บทที่ หก พาเราเข้าใจหนึ่งในกับดักที่อันตรายที่สุดของชีวิตการเงิน นั่นคือการเลือกความสบายระยะสั้น แทนการเติบโตระยะยาว คนจำนวนมากรู้ว่าตัวเองควรทำอะไร ควรออม ควรลงทุน ควรพัฒนาทักษะเพิ่ม แต่สุดท้ายก็เลือกไว้ก่อน เลือกความสบาย ความคุ้นเคย และความปลอดภัย บทนี้ชี้ให้เห็นว่า ความสบายไม่ใช่ศัตรู แต่การยึดติดกับความสบาย คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตการเงินหยุดนิ่ง คนที่สร้างความมั่งคั่งได้จริง มักยอมไม่สบายในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อแลกกับอิสรภาพในระยะยาว พวกเขายอมเรียนรู้ในวันที่เหนื่อย ยอมทำในวันที่ยังไม่ถนัด และยอมรับความไม่แน่นอนเพื่อขยับขอบเขตชีวิตให้กว้างขึ้น บทที่ หก เน้นว่า คนรวยไม่ได้เก่งกว่า แต่พวกเขาเต็มใจเติบโต ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคย อีกประเด็นสำคัญคือ คนรวยมองความกลัวแตกต่างออกไป คนทั่วไปมองความกลัวเป็นสัญญาณให้หยุด แต่คนรวยมองมันเป็นสัญญาณว่า นี่คือพื้นที่ที่ฉันยังโตได้ ความกลัวจึงไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไป แต่บ่อยครั้งมันคือประตูของโอกาสใหม่ บทนี้ยังเตือนว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบไม่อยากผิดพลาด คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยก้าวหน้า เพราะการไม่กล้าเสี่ยงคือการเลือกผลลัพธ์เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า บทที่ หก ไม่ได้สอนให้เสี่ยงแบบไม่คิด แต่สอนให้คุณถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกำลังกลัว คือความเสี่ยงที่ควรหลีกเลี่ยง หรือคือการเติบโตที่คุณกำลังหนี บทนี้ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า ความมั่งคั่งเป็นรางวัลของคนที่กล้าออกจากพื้นที่สบาย และเลือกเติบโตอย่างมีสติ เมื่อคุณเริ่มเลือกการเติบโตเหนือความสบาย ชีวิตการเงินของคุณจะเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างแท้จริง บทที่ เจ็ด คนรวยกล้าเสี่ยงอย่างมีสติ ไม่ใช่หนีความเสี่ยง บทที่ เจ็ด พาเราแยกแยะความจริงที่หลายคนเข้าใจผิด นั่นคือ คนรวยไม่ได้รักความเสี่ยง แต่พวกเขาบริหารความเสี่ยงเป็น คนจำนวนมากบอกตัวเองว่า ฉันไม่ชอบเสี่ยง ทั้งที่ความจริงคือ พวกเขาไม่ชอบความไม่แน่นอน และเลือกความปลอดภัยที่คุ้นเคย แม้จะรู้ว่าผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน บทนี้ชี้ให้เห็นว่า การไม่เสี่ยงเลยไม่ได้ปลอดภัยจริง เพราะมันคือการเสี่ยงแบบเงียบๆ เสี่ยงที่จะติดอยู่กับรายได้เดิม เสี่ยงที่จะพึ่งพาทางเดียว และเสี่ยงที่จะไม่มีทางเลือกในอนาคต คนที่สร้างความมั่งคั่ง มองความเสี่ยงเป็นต้นทุนของการเติบโต ไม่ใช่ภัยที่ต้องหนี พวกเขาไม่กระโดดโดยไม่ดูทาง แต่จะถามคำถามให้ครบก่อนตัดสินใจ เช่น ความเสี่ยงนี้เลวร้ายที่สุดคืออะไร ฉันรับผลลัพธ์นั้นได้ไหม ฉันมีแผนสำรองหรือไม่ เมื่อความเสี่ยงถูกมองอย่างเป็นระบบ มันจะไม่ใหญ่จนควบคุมไม่ได้ บทที่ เจ็ด ยังเน้นว่า คนรวยไม่รอให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะความมั่นใจแบบนั้นแทบไม่มีอยู่จริง พวกเขาเริ่มเมื่อข้อมูลพอ แล้วเรียนรู้และปรับตัวระหว่างทาง ในทางตรงกันข้าม คนที่รอความพร้อม มักจะรอจนโอกาสผ่านไป แล้วปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยฉันก็ไม่พลาด บทนี้เตือนอย่างตรงไปตรงมาว่า การไม่พลาดไม่เท่ากับการก้าวหน้า อีกประเด็นสำคัญคือ คนรวยยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นค่าเรียน ไม่ใช่ตราบาป เมื่อพลาด พวกเขาไม่ตีตราตัวเอง แต่สกัดบทเรียนแล้วกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม บทที่ เจ็ด จึงไม่ได้สอนให้คุณเสี่ยงมากขึ้น แต่สอนให้คุณหยุดกลัวความเสี่ยงแบบไม่เข้าใจมัน เพราะความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ฝั่งของคนที่ไม่เคยพลาด แต่อยู่ฝั่งของคนที่พลาดแล้วไม่ถอย และฉลาดขึ้นทุกครั้งที่ลงมือ บทนี้ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า ความเสี่ยงที่คำนวณแล้วปลอดภัยกว่าการไม่เสี่ยงอะไรเลย เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเสี่ยงอย่างมีสติ ชีวิตการเงินของคุณจะเริ่มมีทางเลือก และมีอิสระมากกว่าที่เคย
บทที่ แปด คนรวยจัดการเงินเป็นระบบ ไม่ปล่อยให้เงินคุมชีวิต บทที่ แปด พาเราออกจากเรื่องวิธีคิด มาสู่สิ่งที่จับต้องได้มากขึ้น นั่นคือ พฤติกรรมการจัดการเงิน บทนี้ย้ำชัดว่า คนรวยไม่ได้เก่งเรื่องเงิน เพราะหาเงินได้มากกว่า แต่เพราะพวกเขาควบคุมเงินได้ดีกว่า คนจำนวนมากทำงานหนัก มีรายได้เข้ามา แต่ปล่อยให้เงินไหลออกไปตามอารมณ์ ความเคยชิน และสถานการณ์เฉพาะหน้า สุดท้ายแม้จะหาเงินได้เพิ่ม ชีวิตการเงินก็ยังตึงมือเหมือนเดิม บทนี้ชี้ให้เห็นว่า ถ้าคุณไม่กำหนดหน้าที่ให้เงิน เงินจะหาหน้าที่ให้ตัวเอง และส่วนใหญ่มันจะเลือกหายไปก่อน คนที่สร้างความมั่งคั่ง มองเงินเหมือนพนักงาน เงินทุกก้อนต้องมีหน้าที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่มีไว้ใช้ แต่มีไว้สร้างอนาคต บทที่ แปด เน้นว่า การจัดการเงินไม่ใช่เรื่องของความเข้มงวด แต่เป็นเรื่องของความชัดเจน เมื่อเงินถูกแบ่งเป็นระบบ เช่น เงินใช้จ่าย เงินออม เงินลงทุน เงินพัฒนาตัวเอง สมองจะรู้สึกปลอดภัยและตัดสินใจได้ดีขึ้น ในขณะที่การปล่อยเงินปนกันหมดทำให้สมองสับสน รู้สึกว่าเงินไม่เคยพอ แม้รายได้จะเพิ่มขึ้นก็ตาม อีกประเด็นสำคัญคือ คนรวยไม่ใช้เงินเพื่อพิสูจน์คุณค่า พวกเขาไม่ซื้อเพื่ออวด ไม่ใช้เพื่อกลบความไม่มั่นใจ แต่ใช้เงินอย่างตั้งใจให้สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาว บทนี้ยังเตือนว่า ถ้าคุณไม่มีระบบจัดการเงิน คุณจะไม่มีทางรู้ว่าปัญหาการเงินจริง ๆ อยู่ตรงไหน บางคนคิดว่าตัวเองหาเงินได้น้อย ทั้งที่ปัญหาคือใช้เงินไร้ทิศทาง บางคนคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับการออม ทั้งที่ไม่เคยจัดระบบให้เงินทำงานเลย บทที่ แปด จึงไม่ได้สอนให้คุณรวยทันที แต่สอนให้คุณหยุดรั่วไหล และสร้างฐานที่มั่นคง รองรับความมั่งคั่งในอนาคต
บทนี้ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า คุณจะไม่มีวันควบคุมชีวิตการเงิน ถ้าคุณยังไม่ควบคุมวิธีที่เงินไหลผ่านชีวิตคุณ เมื่อคุณเริ่มจัดการเงินเป็นระบบ เงินจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเครียด แต่จะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณตัดสินใจชีวิตได้มั่นใจขึ้น
บทที่ เก้า รายได้ของคุณจะไม่สูงกว่าคุณค่าที่คุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควร บทที่ เก้า พาเราไปแตะเพดานล่องหน ที่ฉุดรั้งชีวิตการเงินของคนจำนวนมากไว้ แม้จะขยัน มีความสามารถ และมีโอกาสเข้ามาแล้วก็ตาม เพดานนั้นไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่โชค แต่คือระดับคุณค่าที่คุณเชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับ บทนี้ชี้ให้เห็นว่า ลึกๆแล้ว ทุกคนมีตัวเลขในใจ ว่าตัวเองควรมีเงินได้แค่ไหน ถ้ารายได้สูงเกินตัวเลขนั้น สมองจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และหาทางดึงชีวิตกลับลงมาเอง นี่คือเหตุผลที่บางคน ได้เงินก้อนใหญ่แล้ว ใช้หมดอย่างรวดเร็ว รายได้เพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายเพิ่มตาม ประสบความสำเร็จช่วงหนึ่ง แล้วพังซ้ำๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะจิตใต้สำนึกยังไม่ยอมรับว่า ฉันคู่ควรกับระดับนี้จริงๆ บทที่ เก้า อธิบายว่า ถ้าคุณมองตัวเองว่า ยังไม่เก่งพอ ยังไม่ดีพอ ยังไม่สมควรมีมากกว่านี้ ต่อให้โอกาสเข้ามา คุณก็จะเผลอปฏิเสธมัน ด้วยการผัดวัน ใช้เงินผิดทาง หรือเลือกเส้นทางที่เล็กกว่าศักยภาพ ในทางกลับกัน คนที่สร้างความมั่งคั่งได้ยั่งยืน ไม่ได้คิดว่าตัวเองโชคดี แต่คิดว่าผลลัพธ์คือค่าตอบแทนของคุณค่าที่เขาสร้าง เขาเชื่อว่าถ้าเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ผลตอบแทนที่มากขึ้น เป็นเรื่องสมเหตุสมผล ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้สึกผิด บทนี้ยังเตือนถึงความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินเช่น คนรวยเห็นแก่ตัว เงินทำให้คนเลว ถ้ามีเงินมาก คนอื่นจะไม่รัก ความเชื่อเหล่านี้ทำให้สมองต่อต้านความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครอยากเป็นคนเลวในสายตาตัวเอง บทที่ เก้า จึงไม่ได้บอกให้คุณไล่ล่าเงิน แต่บอกให้คุณยกระดับตัวตนทางการเงินของตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะคุณกำลังสร้างคุณค่า เงินจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแย่ง แต่จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาเอง
บทนี้ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า คุณจะไม่มีวันรักษาเงินไว้ได้ ถ้าลึกๆแล้ว คุณยังไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรกับมัน วันที่คุณยอมรับคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง เพดานล่องหนนั้นจะเริ่มขยับขึ้น และชีวิตการเงินของคุณจะเริ่มขยายตามไปด้วย ที่คุณเชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับ บทนี้ชี้ให้เห็นว่า
ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากความคิดหนึ่งไว้กับคุณ ชีวิตการเงินของเราไม่ได้ถูกกำหนดจากโชค ไม่ได้ถูกกำหนดจากเศรษฐกิจ แต่ถูกกำหนดจากวิธีคิดเรื่องเงินที่เราใช้ทุกวัน ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่า พยายามแล้วแต่ยังไม่ไปไหน หาเงินได้แต่ไม่เคยเหลือ หรือเหมือนชีวิตการเงินวนอยู่ที่เดิม อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าไม่เก่ง บางทีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอาจไม่ใช่ความสามารถ แต่คือกรอบความคิดที่คุณใช้มาทั้งชีวิต หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สัญญาว่าคุณจะรวยทันที แต่มันเปิดโอกาสให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเริ่มสร้างความมั่งคั่งจากข้างในอย่างแท้จริง ผมคือ Book Warrior ใช้ความรู้เป็นอาวุธชีวิต ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับวิธีคิดเรื่องเงินของตัวเอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ เพื่อเดินทางเรียนรู้และพัฒนาชีวิตไปด้วยกัน เพราะในโลกที่ทุกอย่างแพงขึ้นทุกวัน คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่คิดเรื่องเงินได้ถูกต้องที่สุด และพบกันคลิปหน้าครับ
คนที่สร้างความมั่งคั่งได้ยั่งยืน ไม่ได้คิดว่าตัวเองโชคดี แต่คิดว่าผลลัพธ์คือค่าตอบแทนของคุณค่าที่เขาสร้าง เขาเชื่อว่าถ้าเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ผลตอบแทนที่มากขึ้น เป็นเรื่องสมเหตุสมผล ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้สึกผิด บทนี้ยังเตือนถึงความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินเช่น คนรวยเห็นแก่ตัว เงินทำให้คนเลว ถ้ามีเงินมาก คนอื่นจะไม่รัก ความเชื่อเหล่านี้ทำให้สมองต่อต้านความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครอยากเป็นคนเลวในสายตาตัวเอง บทที่ เก้า จึงไม่ได้บอกให้คุณไล่ล่าเงิน แต่บอกให้คุณยกระดับตัวตนทางการเงินของตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะคุณกำลังสร้างคุณค่า เงินจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแย่ง แต่จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาเอง บทนี้ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญว่า คุณจะไม่มีวันรักษาเงินไว้ได้ ถ้าลึกๆแล้ว คุณยังไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรกับมัน วันที่คุณยอมรับคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง เพดานล่องหนนั้นจะเริ่มขยับขึ้น และชีวิตการเงินของคุณจะเริ่มขยายตามไปด้วย ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากความคิดหนึ่งไว้กับคุณ ชีวิตการเงินของเราไม่ได้ถูกกำหนดจากโชค ไม่ได้ถูกกำหนดจากเศรษฐกิจ แต่ถูกกำหนดจากวิธีคิดเรื่องเงินที่เราใช้ทุกวัน ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่า พยายามแล้วแต่ยังไม่ไปไหน หาเงินได้แต่ไม่เคยเหลือ หรือเหมือนชีวิตการเงินวนอยู่ที่เดิม อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าไม่เก่ง บางทีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอาจไม่ใช่ความสามารถ แต่คือกรอบความคิดที่คุณใช้มาทั้งชีวิต หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สัญญาว่าคุณจะรวยทันที แต่มันเปิดโอกาสให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเริ่มสร้างความมั่งคั่งจากข้างในอย่างแท้จริง ผมคือ Book Warrior ใช้ความรู้เป็นอาวุธชีวิต ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับวิธีคิดเรื่องเงินของตัวเอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ เพื่อเดินทางเรียนรู้และพัฒนาชีวิตไปด้วยกัน เพราะในโลกที่ทุกอย่างแพงขึ้นทุกวัน คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่คิดเรื่องเงินได้ถูกต้องที่สุด และพบกันคลิปหน้าครับ